สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์มุกเช่นเคยเลยนะคะ ที่ปรึกษาการขายอีซูซุอึ้งก้นไตสาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับรีวิวรถเกรด Hi-Lander สี่ ประตูเกรด Z นะคะ เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ นี่เลยมีทั้งหมด สี่ สีค่ะ สีเทาเรนโบว์สีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำนะคะ เดี๋ยวเซลล์มุกพามาดูเลยนะคะว่าตัว Hi-Lander สี่ ประตูเกรด Z เนี่ยยังไงบ้างนะคะ นี่เลยมาพร้อมกับด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกในเกรด Z นะคะ จะเป็น แอล อี ดี แล้วเหมือนกัน ด้านหน้ากระจังหน้านะคะ ออกแบบใหม่นะคะ ตัวหน้า สองพันยี่สิบสี่ สี two-tone นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะบอกว่าวันนี้นะคะที่เรารีวิวเนี่ยเป็นโปรแต่งซิ่งนั่นเอง ดาวเริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนี่เลย มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี หยอดแดงนะคะ สี น้ำตาลไหม้กันเลยทีเดียว แล้วก็รัดมาด้วยยางนิโตะสองหกห้าหกสิบ นะคะ ลำนี้เราแต่งมาจากร้านน้ากมลการยางเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ โรดจัดทรงมาที่หน้า หนึ่ง หลัง สอง สเต็ปแบบไม่เตี้ยมากไม่สูงมากนะคะ ลำนี้นะคะมาพร้อมกับฟิล์มฟิล์มกรองแสงไฮคูลเซรามิกนะคะ หกสิบ รอบคัน เดี๋ยวเราพามาดูด้านในในเกรด Z กันดีกว่า เกรด Z เกียร์ออโต้ของเรานะคะ ภายในก็หรูหราเช่นเคยเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนัง มีปุ่มฟังก์ชันทั้งสองด้าน มีปุ่ม cruise control ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay นั่นเอง ใครอยากจะ เปิดเพลงดังๆนะคะของเรานะคะลำโพงดังมาก ด้านหลังนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนเดิมนะคะ ในโปร หกหมื่นเก้าพัน ของเรานะคะ มาพร้อมกระบะไลเนอร์ล้นขอบแบบนี้ให้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในโปร หกหมื่นเก้าพัน ของเรายังไม่หมด ได้เป็นตัวล็อกกันไฟท้ายหายด้วยนะคะ สำหรับโปรนี้นะคะ ลูกค้าในเกรด Hi-Lander เกรด Z เกียร์ออโต้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้แต่งแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะคะ สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ติดต่อเซลล์มุกมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เซลล์มุกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ